ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงของตัว Close All ที่ปิดตามคอมเมนต์นะครับ ที่เราจะนำไปใช้ในตามการติดตามกลยุทธ์ 21 31 แล้วก็ 22 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราได้ตัวไฟล์มานะครับ เราก็คลิกตรงบันทึกซ้ำเป็นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกโหลดลงมาที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ พอเซฟเสร็จตรงนี้นะครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ พอได้ไฟล์ตรงนี้มานะครับ เราก็มาดับเบิลคลิกนะครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จตรงนี้ เราก็คลิกค้างแล้วก็ลากออกมาข้างนอกนะครับ ลากออกมา พอลากมาเสร็จเราก็มาทำการ Copy นะครับ Copy ไฟล์นี้นะครับ แล้วเราเข้าไปเปิดใน MT4 เรานะครับ อันนี้ผมจะเอาไปลงที่ Broker IC Market นะครับ พอคลิกตรงนี้มาที่คลิกที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ มาที่ MQL4 นะครับ แล้วก็มาลงที่ Expert นะครับ ลงที่ Expert แล้วก็เอามาวางนะครับ พอมาวางเสร็จมันก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราจะทำหลายตัว ก็คือการปิดที่หลายคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้นะครับ Copy แล้วก็วางนะครับ แล้วก็วางอีกตัวหนึ่ง ก็คือเราจะทำเป็น3คอมเมนต์นะครับ3พอทำเสร็จตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนชื่อมันนะครับ เปลี่ยนชื่อ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็นชื่อคอมเมนต์1ก็คือ 111 นะครับ อีกตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นคอมเมนต์222 นะครับ คือคอมเมนต์2พอเราได้ตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็ปิดเลยนะครับ ปิด แล้วเราก็มาคลิกตรงที่รูปโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากด refresh นะครับพอกด refresh เสร็จปั๊บ ก็จะได้ตัวโค้ดออกมาแล้วนะครับ ได้ตัวโค้ดออกมา หลังจากนั้นเราก็มาเปิดคู่เงินนะครับ เปิดคู่เงินไว้ อันนี้ผมลงไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงทับนะครับ เปิดคู่เงินไว้ ก็ดับเบิลคลิกตัวแรกขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมไม่ต้องการให้มันมีคอมเมนต์นะครับ ผมก็ลบออกนะครับ ตรง common ตรงนี้ให้เราติ๊กถูกทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอบโอเค อันนี้ก็คือคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์ว่างนะครับ แล้วตัวที่2นะครับ ผมก็จะลองลงทับให้ดูนะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์1นะครับ ผมใส่เป็นคอมเมนต์1อันนี้ก็ต้องติ๊กทั้งสองข้างนะครับ ติ๊กทั้งสองข้าง แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ตอบโอเคเสร็จตรงนี้ แล้วมาตัวที่3นะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นคอมเมนต์2นะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนชื่อจากคอมเมนต์1มาเป็นคอมเมนต์2นะครับ ตรงด้านนี้เราก็ติ๊กหมดนะครับ ติ๊กหมดแล้ว พอเราติ๊กหมดแล้วตอบโอเคนะครับ ตอบโอเคเสร็จ เพราะฉะนั้น3คอมเมนต์ที่เราลงก็คือตัวนี้เราใส่เป็นคอมเมนต์2ตัวนี้เราใส่เป็นคอมเมนต์1ตัวนี้เราใส่เป็นคอมเมนต์ที่ว่างนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊ก auto trade มันจะหน้าบูด มันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลงเสร็จเราก็ต้องติ๊ก auto trade ให้มันทำงานนะครับ แล้วตรงนี้คอมเมนต์เมื่อเราออกออเดอร์ นะครับ เมื่อเราออกออเดอร์เราจะให้คอมเมนต์มานี้ได้ยังไง ก็คือเมื่อเราคลิก new order นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ออเดอร์ตรงนี้ คอมเมนต์ตรงนี้ก็จะว่างนะครับ คอมเมนต์ตรงนี้ก็จะว่าง แล้วถ้าเราใส่1นะครับ ถ้าเราใส่ 1 ตรงนี้เข้าไป เมื่อเราออกออเดอร์เสร็จ คอมเมนต์1ก็จะมาโชว์ที่นี่นะครับ แต่ถ้าเราใส่ 2 ตรงนี้เข้าไปนะครับ ใส่ 2 ตรงนี้เข้าไป คอมเมนต์2ก็จะมาโชว์ที่นี่นะครับ โชว์ที่ตรงคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ นะครับ อันนี้คือคอมเมนต์ แล้วตรงนี้ปกตินะครับ ปกติ MT4 มันจะไม่โชว์คอมเมนต์นะครับ แบบนี้ ให้เราเข้ามา ตรงเมนูตรงบาร์ตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่คอมเมนต์ มันก็จะมาโชว์ให้นะครับ ตรงนี้มันก็ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์นี้ใช้งานยังไง ใช้งานเมื่อการเปิดออเดอร์ เมื่อเราเปิดออเดอร์นั้นอ่ะ เราไม่ได้ใส่คอมเมนต์ ตัวที่ว่างคอมเมนต์ว่างก็จะอ่านค่าที่คอมเมนต์ว่างนั้นมาปิดออเดอร์ให้ จะเป็นกี่ไม้ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อผลรวมของคอมเมนต์ว่างนั้นอ่ะ เท่ากับ ผลรวมกำไรได้เท่ากับที่เราต้องการ ก็คือสมมติว่าเราเซต3เหรียญ เซต3มันได้เท่ากับ3มันก็จะปิดทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเราออกออเดอร์นั้นอ่ะ เราใส่คอมเมนต์1เข้าไปตรงนี้นะครับ ผลรวมกำไร ที่เป็นคอมเมนต์ที่ลงท้ายด้วย1นะครับ ที่ลงท้ายด้วย1ตรงนี้นะครับ ผลรวมจะกี่ไม้ก็แล้วแต่นะครับ ได้กำไรเท่ากับจำนวนที่เราต้องการคือตรงนี้นะครับ มันก็จะปิดให้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะปรับแก้ไขได้เป็น 20 ก็ได้ เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือการ เลือกใช้งานของคอมเมนต์นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานของคอมเมนต์ เราเลือกคู่เงินที่เราไม่ควรที่จะ นำมาเทรดนะครับ แล้วคอมเมนต์นี้ใช้งาน กับ การเทรดเรื่องอะไรนะครับ ก็คือเราจะใช้งานการเทรดเกี่ยวกับการกลยุทธ์การเทรดที่เป็น 2 1 3 1 3 2 แล้วก็ 2 2 นะครับ เพราะว่าเวลาเราออกออเดอร์อย่างนั้นเราจะออกเป็นชุดนะครับ ออกเป็นชุด เพราะฉะนั้น การปิดนั้นก็จะปิดเป็นชุดเมื่อกำไรได้ตามที่ต้องการนั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้คอมเมนต์ การลงคอมเมนต์และการใช้คอมเมนต์ นะครับ อันนี้ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ ใน YouTube ที่เป็น Forex กำไรง่ายๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ